ภาพรวมจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาว่ากันนะครับ
ก็คงต้องพูดคุยกันนะคะกับทางคุณชัยยศจีวางกูล ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีจำกัดมหาชนนะคะคุณชัยยศอยู่ในระบบ video conference แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับแหมคุณชัยยศครับเมื่อวานทำท่าตอนเช้าๆเหมือนจะดูดีแต่ตอนท้ายๆมันกลับแย่ลงวันนี้ถ้าดูตอนเช้าๆเนี่ยกระพริบแต่ดูเหมือนจะเขียวด้วยนะฮะไอ้ภาพบ่ายมันจะเป็นเหมือนเมื่อวานอีกไหมฮะสำหรับภาพรวมวันนี้ครับ
คือต้องเรียนอย่างเงี้ยครับตอนนี้เนี่ยช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่าตัว fund flow ต่างชาติยังคงเป็นแรงกดดันให้กับ ทางด้านตลาดหุ้นบ้านเรานะเป็นหลักๆเลยนะครับคือต้องเรียนอย่างนี้นะฮะว่าในช่วงวันจันทร์ที่เราหยุดกันไปเนี่ยตลาดหุ้นรอบบ้านเนี่ยมีการดีดสูงขึ้นมานะครับเราก็เลยมองว่าเอ้ยแบบนี้มันน่าจะ
อืม ครับ
rebound ขึ้นไปได้นะพอเมื่อวานนี้มันก็เปิดมา
อือฮึ
rebound ไปจริงๆแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยต้องยอมรับว่า
อือฮึ
flow ต่างชาติยังขายอยู่นะก็ส่งผลให้ดัชนีเราเนี่ยยัง
อืม
เขาเรียกว่าไม่ไปไหนนะไม่ไปไหนแถมลงด้วยนะทีนี้ถามว่าตัว
ครับ อืม
fund flow ต่างชาติเนี่ยมีแนวโน้มที่จะกลับเข้ามาหรือยังนะหรือว่าจะขายต่อต้องบอกว่าช่วงนี้ผมเชื่อว่ามี2ประเด็นที่ fund flow ต่างชาติเนี่ยยังคงชะลอตัว
อือฮึ ครับ อืม
นะครับประเด็นแรกคือ1เลยเรื่องของตัวเลข GDP บ้านเรา
ครับ
นะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเราจะเห็นว่า กระทรวงการคลังมีการปรับลดตัวเลข GDP บ้านเราลงอีกแล้ว
ค่ะ
อืม
นะครับอันนี้เป็นการคาดการณ์นะฮะอันนี้แน่นอนนะฮะไม่คือเศรษฐกิจคุณไม่โตเนี่ยเรื่องของการที่จะเอาฟันโฟต่างชาติเข้ามาเนี่ยโอกาสน้อยมากๆจริงๆอันนี้เป็นประเด็นหลักๆเลย
อือฮึ อือฮึ อืม อืม ครับ
นะครับส่วนประเด็นที่2เนี่ยคงเป็นเรื่องของตัวการเมือง
อือฮึ
นะอิงการเมืองเข้ามานิดๆนะฮะในเรื่องของทางด้าน
ครับ
เสถียรภาพของทางด้านรัฐบาลนะหลังจากที่มี คดีที่รอตัดสินอยู่นะไม่ว่าจะเป็นของคุณเศรษฐาหรือว่าของคุณทักษิณก็ตามนะฮะมันก็เลยทำให้ตรงนี้มันเป็น
อืมครับ
overhang นะครับแล้วก็ทำให้ตัวภาวะตลาดเนี่ยจะดีเหมือนรอบบ้านไหมก็ไม่ยอมดีสักที
อือฮึ ครับ
นะฮะแล้วก็ flow ต่างชาติก็ยังไหลออกอยู่นะครับอันนี้ก็บอกที่มาที่ไปนะว่าทำไมบ้านเราเนี่ยไม่เด้งเหมือนรอบบ้านเขาสักทีนะฮะ
อืมอืม <chuckles> เออ ครับครับเวลาจะขึ้นมันก็ขึ้นแบบอั้นๆเวลาจะลงนี่ของเราลงมากกว่าชาวบ้านเขาเสียเป็นส่วนใหญ่นะครับ
ใช่ครับมันจะเป็นลักษณะแบบนั้นก็คือเหมือนกับว่าพอขึ้นเนี่ยโอเคทุกคนเห็นอ่ะอย่างเช่น bond yield มาอะไรเด้ง
นะครับ อือฮึ ครับ อือฮึ อืม
bond yield ปรับตัวลง
ครับ
เราก็คิดว่าเนี่ยเราน่าจะเด้งตามรอบบ้านได้มันก็เด้งจริงในตอนเช้า
อืม ครับ
นะในช่วงเปิดตลาดนะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยพอ
อือฮึ
flow ต่างชาติหรือว่าตัวขับเคลื่อนหลักๆช่วงเนี้ยเขายังไม่เข้า
อือฮึ ครับ
นะฮะหรือว่ายังขายออกเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวดัชนีเนี่ยมีการอ่อนตัวลงมานั่นเองนะครับ
อืม
อืมนะครับเอ๊ะถ้าดูด้วยสถานการณ์แบบนี้ครับคุณชัยยศครับในแง่ของกลยุทธ์ในแง่ของการลงทุนเนี่ยมันจะวางหมากวางเกมยังไงดีครับ
ช่วงนี้ต้องยอมรับนะว่าคงจะต้องเป็นเรื่องของการ selective จริงๆนะครับอย่างเช่นในกลุ่มหุ้นในช่วงนี้เนี่ยที่ผมมองว่าน่าจะมีจังหวะของการเข้าไปเก็งกำไรได้หรือว่าอาจจะมองในเรื่องของตัวการเล่น
อืมครับ
rebound ได้เนี่ยนะฮะหนึ่งเลยคือเป็นธีมเรื่องของตัว
อือฮึ
defensive นะครับเพราะ
อา
ค่ะ
ว่า ต้องยอมรับว่าดัชนีเราค่อยๆไหลลงเรื่อยนะฮะเพราะฉะนั้น
ครับ
เลือกกลุ่มที่เป็น defensive เนี่ยมันก็จะดูความปลอดภัยได้สูงกว่านะครับ
อืมครับ
กับประเด็นที่2ก็คือเรื่องของโมเมนตัมงบ Q2 เนี่ยที่ยังดีต่อเนื่องอันนี้ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่สามารถที่จะไป
อืม อือฮึ
เล่น rebound หรือเล่นเก็งกำไรได้ในช่วงนี้นะครับก็คงจะเป็น
อือฮึ
selective มากขึ้นนะครับ
ครับครับเอ๊ะถ้าดูแบบนี้ยกตัวอย่างสักนิดหนึ่งนะครับอย่างกรณีของ Defensive Play เนี่ยครับตรงนี้เนี่ยเป็นตัวไหนบ้างครับที่พอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับคุณชัยยศครับ
ครับผม วันนี้เนี่ยถ้าเป็น Defensive เนี่ยเราเลือกเป็นตัว BDMS นะฮะ
อืม
คืองบ Q1 เนี่ยออกมาค่อนข้างดีนะฮะ
ครับ
เนี่ยนะออกมาประมาณสัก 4,000 ล้านนะถือว่าทำได้ดีมากๆนะฮะแต่ปรากฏว่าถ้าดูในชาร์ตเนี่ยราคาหุ้นโอ้โหไหลลงมา
อืม ครับ อือฮึ อืมอืม
เรื่อยๆเลย
ครับ
นะฮะเราเลยมองว่าจังหวะของการย่อลงมาแบบเนี้ย
อือฮึ
น่าจะเป็นจังหวะที่ดีในคนที่มองระยะกลางยาวขึ้นไปเป็นจังหวะในการทยอยสะสมได้
ครับ อืมนะครับ
นะฮะอันนี้ถือว่าเป็นค่อนข้างเป็นตัวที่ defensive มากๆนะฮะแล้วก็ไม่ได้กระทบในเรื่องของภาพเศรษฐกิจอะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ยผมว่าตัวรายได้กำไรเขาค่อนข้างที่จะกระทบน้อยมาก
อือฮึ อือฮึ อืมนะครับ
นะครับอันนี้เราก็แนะนำซื้อนะครับราคาพื้นฐานเนี่ยให้ไว้ที่37 บาท
อานะครับอันนี้ในส่วนของ
นะครับ
Defensive ตัวอย่างตัวแทนของ Defensive
ส่วนกลุ่มที่ 2
ครับครับ
ครับส่วนกลุ่มที่2เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่เรามองว่างบ Q2 น่าจะมีโมเมนตัมที่ดีนะฮะตัวนี้จะเป็นตัวมิ้นท์นะฮะ
ครับ อือฮึครับ
ตัวมิ้นเนี่ยต้องบอกว่าหลายๆอย่างเลยนะฮะหนึ่งเลยเนี่ยนะฮะคือตัวเลขนักท่องเที่ยวล่าสุดเนี่ยนะออกมาดีขึ้นนะออกมาดีขึ้นถือว่าใช้ได้นะฮะแล้วก็ประเด็นที่เป็นไฮไลท์ในช่วงงบ
มิ้นท์ ครับ
Q2 ของมิ้นเลยนะก็คือฟุตบอลยูโร
อืมครับ
หลายคนงงนะครับเอ๊ะมิ้นไปเกี่ยวอะไรฟุตบอลยูโรนะเพราะว่า
<chuckles> ครับ
ตัวมิ้นเนี่ยเขาจะมีสัดส่วนโรงแรมเนี่ยในประเทศไทยกับตัวฝั่งของยุโรปนะฮะครึ่งครึ่ง
อืมครับ
ครึ่งครึ่ง
ครับ
นะฮะเพราะนั้นแน่นอนฮะคุณจากฟุตบอลยูโรเนี่ยโรงแรมในฝั่งยุโรปเนี่ยแน่นอน ยอดจองหรือการเข้าพักเนี่ย
ครับ
น่าจะดีขึ้นด้วย นะครับผมถึงบอกว่าตัวมิ้นเนี่ยจะเป็นไฮไลท์เลยนะฮะ
อืมครับ อือฮึ
ในส่วนของคาดการณ์งบ Q2 น่าจะเติบโตได้ค่อนข้างดีนะครับตามสิ่งที่เราแนะนำไป
อืม ครับอือฮึ
นะครับก็แนะนำซื้อนะครับราคาพื้นฐานที่42 บาทนะครับ
อืม42 บาทนะครับเอาละครับคุณพี่ชัยยศครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับพี่ชัยยศครับ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับนะฮะ